สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SOS Sustainability 101 นะคะ วันนี้ก็จะมีเรื่องของ โมเดลธุรกิจมาฝากกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ โมเดลธุรกิจที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยก็ไม่ใช่โมเดลที่ใหม่อะไรเลยนะคะ ก็มีโมเดลลักษณะนี้นะคะ ที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นที่คนไทยชอบไปเที่ยวกันนะคะ แล้วก็กลุ่มประเทศอย่างไต้หวันนะคะ หรือแม้แต่ในกรุงเทพเองก็มีโมเดลธุรกิจลักษณะนี้อยู่นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความนะคะว่าการทำ ผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมผ่านตัวแก่นของธุรกิจเนี่ยก็เป็นโมเดลหนึ่งนะที่ธุรกิจที่เน้นเรื่อง ESG หรือความยั่งยืนเนี่ยจะเริ่มมามองหาโอกาสตรงนี้มากขึ้นนะคะ โดยจะเริ่มมองจากว่า ในพื้นที่ที่ประเทศเราอยู่หรือที่องค์กรเราอยู่หรือแม้แต่จังหวัด ที่เราอยู่เนี่ยมีประเด็นปัญหา issue ด้านไหนไหมในเชิงสังคมที่เราเห็น ถ้าเกิดในเคสที่จะยกตัวอย่างวันนี้จะเป็นประเด็นปัญหาเรื่องของสังคมมากกว่าที่เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยที่อย่างทางสังคมอย่างฝั่งของญี่ปุ่นหรือไต้หวันเนี่ย ก็จะคล้ายๆกับไทยนะหรือจริงๆแล้วก็คล้ายๆกันทั่วโลกเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วที่มีประเด็นปัญหาเรื่อง aging society หรือสังคมผู้สูงวัยนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเนื้อหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าการที่สังคมเราเริ่มมีคนชราคือวัยเกษียณมากขึ้นเนี่ยแล้วมีประชากรที่เป็นคนหนุ่มสาววัยทำงานลดน้อยลงเนี่ยก็จะเกิดปัญหาในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นที่เห็นได้ชัดเลยคือประชากรที่เสียภาษีจะลดลงไปเป็นต้นหรือในประเทศอย่างสวัสดิการนะคะประเทศที่เรียกว่าคนหนุ่มสาวทำงานเพื่อจ่ายภาษีและเอาภาษีมาเลี้ยงคนชราเนี่ยอย่างเช่นทางโมเดลของเยอรมันหรือสแกนดิเนเวียเนี่ยก็เป็นปัญหาอย่างมากเลยที่ว่าไม่มีคนทำงานแต่มีคนเกษียณมากขึ้นทุกปีก็เลยอาจจะเป็นที่มาที่เราเคยเห็นจากของฝั่งฝรั่งเศสที่ว่าอาจจะมีหลายเหตุผลนะแต่ว่าเหตุผลแต่ส่วนที่เกิดขึ้นก็คือว่าการขยายเวลาเกษียณอายุเรียกได้ว่าไม่ใช่ 60 แล้วแล้วเพิ่มเป็น 65 หรือเพิ่มเป็น 70 ในบางธุรกิจเป็นต้นนะคะทำให้คนกลุ่มที่สูงวัยที่จริงแล้วควรอยู่ในวัยเกษียณเนี่ยยังสามารถทำงานยังสามารถมีกิจกรรมยังสามารถสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้ให้กับประเทศเป็นต้น ทีนี้เรามาดูกันในอีกมุมนึงบ้างว่าถ้าเกิดองค์กรหรือถ้าเกิดธุรกิจเนี่ยอยากจะไปช่วยแก้ปัญหาสังคมเนี่ยที่เป็นเรื่องทั้งผู้คนสูงวัยแล้วรู้สึกว่ายังแข็งแรงอยู่แต่อยากทำงานอยู่แต่ไม่มีที่ทำเนี่ยก็เป็นโมเดลหนึ่งหรือส่วนที่2ต้องการช่วยกลุ่มคนเปราะบางที่ว่าจะเป็นกลุ่มที่อาจจะมีอาการของโรคสมองเสื่อมนะคะโรคอัลไซเมอร์เนี่ยยังสามารถที่จริงๆแล้วเขาทุกคนเนี่ยยังแข็งแรงอยู่เนาะยังเดินเหินได้ยังทำอาหารได้เนี่ยเราพอมีวิธีการที่จะทำให้สังคม เข้าใจถึงโรคชนิดนี้ได้มากขึ้นและในขณะเดียวกันก็เป็นโมเดลธุรกิจอย่างนึงได้ที่อาจจะเป็นโมเดลธุรกิจที่ไม่ได้สนใจในเรื่องของกำไรมากนักแต่ให้เลี้ยงตัวได้เป็นต้นจะเป็นโมเดลของญี่ปุ่นนะคะหรือว่าในส่วนที่บอกว่าเช่นเดียวกันเนาะก็ต้องการเห็นว่าสังคมอย่างที่ไต้หวันก็มีผู้สูงอายุเยอะก็ทาง 7-Eleven เป็นต้นเนี่ยเขาก็มีการทำโปรแกรมเป็นการนักศึกษาฝึกงานเป็นโปรแกรมฝึกงานสำหรับผู้สูงอายุที่มีอาการทางสมองเสื่อมเป็นต้นนะคะตรงนี้นะคะก็เป็น2โปรแกรมที่เกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางที่มีอาการสมองเสื่อมนะคะหรือแม้แต่สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่มองว่าที่ในประเทศไทยกรุงเทพเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่ทำธุรกิจโดยสร้างงานให้กับกลุ่มคนผู้พิการทางสายตาเรียกว่า Dining in the Dark คือการทานอาหารใน ร้านอาหารที่มืดมิดเป็นต้นนะคะโดยที่ผู้ที่จะเป็นผู้เสิร์ฟอาหารอะไรอย่างเงี้ยหรือผู้ทำงานร้านอาหารเนี่ยก็คือผู้ที่พิการทางสายตาที่ประสาทสัมผัสด้านอื่นจะดีกว่าเพราะว่าไม่ได้ใช้สายตาเป็นตัวในการดำเนินชีวิตเป็นต้นนะคะ ทั้งสิ่งเหล่านี้ที่มาที่ไปมันก็จะเกิดจากการที่ว่าทางองค์กรเราเนี่ยอยากจะช่วยสังคมลดปัญหาตรงไหนโดยที่โดยทั่วไปเมื่อก่อนก็จะมองว่าการทำนี่คือการทำบุญเนาะไม่ได้หวังผลไม่ได้วัดผลอะไรเลยคือให้เปล่าไปเลยส่วนจะ ผู้เปราะบางหรือกลุ่มเป้าหมายได้รับอะไรไหมเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เป็นจุดหลักเนาะเราแค่อยากทำบุญแต่ถ้าเป็นการมองโมเดลของธุรกิจอย่างยั่งยืนนะคะมันก็จะมีการมองมากขึ้นนะคะว่าจริงๆแล้ว เราสามารถวัดผลกระทบเชิงบวกที่เรามีต่อสังคมได้ไหมนะคะอย่างเช่นทางฝั่งของญี่ปุ่นนะคะร้านอาหารของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะพูดถึงนะคะว่ามีร้านอาหารที่ชื่อว่า Restaurant of mistaken order ที่ตั้งในกรุงโตเกียวนะคะ โดยผู้ที่ก่อตั้งร้านอาหารนี้ขึ้นมาหรือไอเดียนี้ขึ้นมานะคะก็คือคุณชิโร่โอคุนินะคะก็ต้องการที่จะเหมือน จะช่วย สร้างเรียกว่า พื้นที่นะคะให้กลุ่มผู้สูงอายุที่มีอาการสมองเสื่อมเนี่ยได้มีการเหมือนได้มาพบปะสังคมได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนะคะโดยที่ไม่ก่อให้เกิดความกระอ่วนใจนะคะโดยที่เขาตั้งเป็นร้านอาหารขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อว่าจะช่วยนะคะในเรื่องของการ1ทดสอบนะคะว่าจริงๆแล้วการที่เราทำอาหารเสิร์ฟอาหารแล้วเหมือนคนสั่งอย่างหนึ่งเหมือนสั่งสาหร่ายข้าวห่อสาหร่ายได้เป็นเหมือนอุด้งมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันเป็นอย่างไรใช่ไหมโดยทั่วไปเวลาเราไปร้านอาหารถ้าเราสั่งอาหารอย่างหนึ่งสั่งปลาหมึกแต่ได้ลูกชิ้นปลามาแทนอย่างเงี้ยเราก็คงจะโมโหใช่ไหมว่านี่ฉันสั่งอะไรไปทำไมไม่ได้เหมือนที่อยากสั่งอาหารนี้ก็เป็นโมเดลสั่งนี้เพียงแต่ว่าเรียกว่าคนที่เข้าร้านมาเนี่ยจะรู้ตั้งแต่ต้นเลยว่าอาหารที่คุณได้อาจจะผิดพลาดนะเพราะผู้เสิร์ฟอาหารทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้สูงอายุที่มีอาการสมองเสื่อมนะหรือเป็นผู้ป่วยที่มีโรคอาการทางสมองเป็นต้นแต่ยังสามารถแข็งแรงเดินเหินได้สะดวกนะคะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นการต้องการสร้างนะคะทั้งความตระหนักรู้นะในผู้ป่วยลักษณะนี้นะคะว่าก็ยังมีศักยภาพในการทำอะไรอย่างอื่นได้มากมายนะคะแล้วก็มีแค่ความผิดพลาดตรงนี้บ้างนะคะที่ถ้าผู้ที่เข้าร่วม เข้ามาทานร้านอาหารแห่งนี้เนี่ยก็จะรับทราบอยู่แล้วว่าคุณต้องมาด้วยอารมณ์ที่แบบจอยนะอารมณ์ที่แบบไม่หงุดหงิดไม่แบบเครียดไม่ทะเลาะกับที่บ้านมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะเขาก็จะมีบอกว่าสามารถไปดูใน YouTube นะคะที่จะเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะว่าจริงๆแล้วเวลาเขาวัดผลเนี่ยที่ตั้งมาตั้งแต่ปี 2017 นะคะเขาวัดผลได้นะคะว่าจริงๆแล้วในจำนวนละนะในจำนวนอาหารที่เสิร์ฟโดยผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมเนี่ย ก็มี 37% นะคะที่เป็นการ เสิร์ฟผิดนะ เสิร์ฟปลาหมึกได้สั่งปลาหมึกได้ปลาย่างอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่าแม้กระนั้นนะคะถึงแม้ว่าอาการเสิร์ฟอาหารผิดเนี่ยถึง 37% นะคะแต่ว่า ลูกค้าผู้มาใช้บริการหัวเราะนะคะกิ๊กคักมีความสุขมากเลยนะคะอันนี้แนะนำมากเลยนะคะให้ลองไปดูในคลิปวิดีโอคลิปนะคะก็ใช้ search นะคะ keyword ว่า Restaurant of mistaken orders นะคะก็จะมีอาการที่แบบความหัวเราะขบขันนะคะก็ดูมีความสุขดีถึงแม้จะเป็นความผิดพลาดแล้วก็เป็นการช่วยให้ทางผู้ป่วยเนี่ย ได้มีพัฒนาการเป็นการรักษาบำบัดอย่างหนึ่งด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดไปดูในโมเดลลักษณะใกล้เคียงกันนะคะที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะอย่างไต้หวันนะคะของ 7-Eleven เนี่ยเขาก็บอกนะคะว่าตรงนี้เนาะก็เขาก็เห็นโมเดลเนาะว่าสังคมสูงวัยของไต้หวันเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ยังมีความป่วยไข้เนาะในเรื่องของโรคสมองเสื่อมอีกนะคะเขาก็มองว่าตรงเนี้ยแทนที่ที่ เช่นกันนะคะอันนี้เป็นโมเดล 7-Eleven เนาะคือคุณสั่ง กาแฟอเมริกาโน่นะคะ แต่คุณได้ลาเต้มาอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็ บอกว่าจริงๆแล้วเงินทอนเนี่ยคือ48เหรียญนะ แต่คุณได้คืนกลับมา38เหรียญเป็นต้นนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นผู้เรียกว่าคนปกติพนักงานปกติที่ทำแบบนี้เนี่ยอาจจะโดนด่าได้เนาะโดนแบบโวยวายเหวี่ยงได้ว่าฉันสั่งอะไรไปทำไมโกงตั้งใจโกงเงินฉันหรือเปล่าเนี่ยทำไมทอนมันไม่ครบนี่เป็นต้นนะคะ แต่เคสนี้นะคะเนื่องจากคนที่เป็นผู้กระทำเนี่ยเป็นผู้สูงอายุนะคะเรียกว่าเป็น gray hair นะคะกลุ่มที่เป็นsenior citizen แล้วนะคะก็จะเรียกได้ว่าทำให้ผู้คนที่เข้ามาช้อปปิ้งในร้านนี้นะคะที่เรียกว่า อีเวนต์นะคะของ 7-Eleven เนี่ยเรียกว่า What Time Is It Cafe นะคะ ก็จะเป็นเหมือน 7-Eleven บ้านเราเลยนะคะเพียงแต่ว่าในช่วงทุกวันพฤหัสนะคะประมาณเวลา 10 โมงถึง 11 โมงเนี่ยก็มีกลุ่มของผู้สูงอายุนะคะเข้ามาเรียนรู้นะคะในการ ทำกิจกรรมนะคะปกติของร้านสะดวกซื้อเช่นการ ชงกาแฟนะคะการช่วยคนที่แบบว่าจ่ายเงินนะคะเช็คเอาท์นะคะในส่วนสุดท้ายนะคะก็ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยนะคะในการพัฒนาการบำบัดในเรื่องของช่วยฝึกสมองนั่นเองนะคะการบอกให้เห็นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ากลุ่มผู้ค้านะคะ ใครที่รู้สึกไม่อยากจะทนเรื่องพวกนี้ก็อย่ามาที่ร้านในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะอันนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกนะคะว่าในแง่ของธุรกิจของทั้งสองกลุ่มเนี่ยนะคะมาดูตัวเลขบ้างนะคะก็อย่างของฝั่งที่เป็นทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็บอกนะคะว่า การจัดอีเวนต์เนี่ย Restaurant for เนี่ยเสิร์ฟผิด ร้านอาหารที่จะเสิร์ฟผิดนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถูกตั้งขึ้นในปี 2017 เนาะแล้วก็ได้มีการทำโปรเจกต์นี้อย่างต่อเนื่องนะคะมีการทำซ้ำนะคะนะมีการ raise fund นะคะมีการขอกระดมเงินทุนนะคะประมาณ 115,000 เหรียญนะคะแล้วก็ใช้ crowdfunding นะคะในการเริ่มต้นนะคะ แต่ก็เรียกได้ว่า ไม่ได้หวังผลกำไรขนาดนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นจุดที่เรียกได้ว่าของฝั่งร้านอาหารเนี่ยจะค่อนข้างเป็นในเชิงเพื่อสังคมจริงๆนะคะแต่ก็มีกำไรนะคะมาจากผู้ที่เข้าร่วมแต่ค่าของเซเว่นเนี่ยเขาก็บอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วการที่ทำแบบนี้มันช่วยเป็นการดึงดูดลูกค้าหรือน้อยก็กลุ่มครอบครัวนะคะของคนผู้สูงวัยเนี่ยมาเข้าร้านนะคะแล้วก็เป็นการช่วยสร้างเรียกว่าความเข้าใจในสังคมมากขึ้นรวมทั้งเขามีการวัดผลด้วยนะคะว่าทางสถานพยาบาลเนี่ยก็มาร่วมด้วยกับโปรเจกต์นี้เนาะมาวัดผลนะคะว่าผู้สูงอายุเนี่ยหลังจากทำงานตรงนี้แล้วเนี่ยระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเข้าโปรแกรมเป็นเด็กฝึกงานนะคะของ 7-Eleven ระยะหนึ่งแล้วเนี่ย มีพัฒนาการในเรื่องการรักษาอย่างไรบ้างถูกไหมคะตรงนี้เนี่ยก็เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วผลลัพธ์เนี่ยค่อนข้างมีพัฒนาการนะหรืออย่างน้อยก็เรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าเนี่ยที่จะช่วยในการกระตุ้นสมองเนี่ยผลกระทบเชิงบวกอยู่แล้วนะคะของกลุ่มคนที่ มีอาการป่วยไข้ตรงนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ทาง 7-Eleven นะคะก็คิดว่าน่าจะขยายผลนะคะสามารถทำโมเดลนี้ได้ในหลายแห่งได้กับผู้ป่วยในหลายแบบเลยนะคะเพื่อช่วยให้ เกิดความเข้าใจในสังคมและช่วยให้สังคมเนี่ยเรียกว่ามีความสุขมากขึ้นถึงแม้ว่าอาจจะวัดผลไม่ได้ในเชิงของตัวเลขอย่างจริงจังนะคะแต่ว่าแน่นอนว่ากลุ่มครอบครัวของผู้สูงอายุที่เข้าโปรแกรมลักษณะนี้ก็จะบอกว่ารู้สึกคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะคะที่ได้มีการคุยกับคนอื่นนอกเหนือจากครอบครัวโดยที่ไม่เกิดเรียกว่าความเข้าใจผิดหรือความเรียกว่าเสียอกเสียใจจากการปฏิสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าที่เขาก็ไม่ได้อยากคุยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีได้เช่นกันนะคะ ส่วนของตัวโครงการในของประเทศไทยเนาะอาจจะเป็นโมเดลหนึ่งคือว่าการที่เสนอเรื่องของเป็น Dining in the Dark นะคะอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการเรียกว่าสร้างงานเนาะให้กับกลุ่มคนผู้พิการทางสายตานะคะในขณะเดียวกันเนี่ยก็สร้าง experience เนาะเหมือนจริงๆแล้วเราก็อาจจะใช้สายตาในการสัมผัสสิ่งรอบข้างตลอดเวลาเลยถ้าเราลองมาไปเข้า ร่วมกับร้านอาหารที่ร้านอาหารแห่งนี้เนี่ยเราได้รับประสบการณ์ที่แปลกใหม่ไปหรือไม่นะคะในแง่ที่ว่าเราลองใช้ประสาทสัมผัสส่วนอื่นบ้างนะคะในการรับรู้นะคะรสชาติรับรู้กลิ่นรับรู้เสียงต่างๆอันนี้เป็นต้นอันนี้เป็นโมเดลหนึ่งนะคะที่ว่าเราก็จะช่วยเกิดการสร้างงานให้กับผู้พิการนะคะและทำให้เกิดเรียกว่าการลดอัตราการ ว่างงานนะคะแล้วก็รวมทั้งถ้าเขาสามารถเสียภาษีได้ด้วยเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะสร้างภาษีกับประเทศชาติของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะคะของการที่เรียกว่าการทำเรื่องความยั่งยืนเนี่ยสามารถสร้างเป็นโมเดลธุรกิจได้นะคะ ไม่ใช่แค่ว่าทำบุญอย่างเดียวนะคะ แล้วก็อาจจะเรียกได้ว่าไม่ได้หวังผลว่าจะต้องกำไรเยอะแยะนะคะ แต่ว่าขอเป็นว่าสามารถ cover cost cover ต้นทุนนะคะ มีรายจ่ายเนี่ยก็สามารถได้มา balance นะคะ ได้กับรายได้ที่ได้มานะคะ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดมีการขาดแคลน เกิดมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้ร้านอาหารเราหรือว่าธุรกิจของเราเนี่ยมันแย่ไปเนี่ย เราอาจจะยังสามารถเอาโมเดลธุรกิจลักษณะนี้ไปทำ crowdfunding ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าก็อย่างที่ในพูดไปใน episode ก่อนหน้านะคะ ก็มีนักลงทุนมากมายนะที่สนใจจะลงทุนในเรื่องราวเหล่านี้ที่เป็นการสร้าง social impact นะคะในสังคมนั้นๆนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเราสามารถโชว์ให้เห็นศักยภาพ impact ของโครงการเราได้มากน้อยเพียงใด เราวัดผลมันอย่างไร เรามองผลกระทบเชิงบวกครอบคลุมหรือยังเป็นต้นนะคะ ที่จะนำไปนำเสนอให้กับนักลงทุนที่สนใจ ให้เขาเห็นตัวเลขที่เห็นชัดนะคะ แล้วเขาก็จะลงทุนมากขึ้นเป็นต้นนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม SOS นะคะ